สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับวันนี้จะเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้มีสูตร เด่น3ตัวบนนะครับสูตร3ตัวบนตรงๆนะครับเทียบสูตรแล้วก็พร้อม สรุปคร่าวๆนะครับว่าตัวเลขที่น่าสนใจคือชุดไหนนะครับ เอาให้จบในคลิปเดียวนะครับเพื่อ ว่า แอด ไม่มีเวลาเนาะก็เป็นห่วงสมาชิกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีสูตร แนะนำกันนะครับใครอยากจะเรียนรู้สูตรก็ ทักกันเข้ามานะครับเดี๋ยวบอกเบอร์ท้ายๆนะครับหลังจาก แจ้งคำเตือนก่อนเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสมาชิกใหม่ๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก่อนอื่นฝากคำเตือนสักนิดนึงนะ เป็นยังไงบ้างสำหรับ ท่านที่ โชคดีแล้วก็ท่านที่ไม่มีโชคเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ เป็นยังไงนะครับตัวเลข168เลขช่องของเราก็มาอีกเช่นเคยนะแอดก็บอกกล่าวกันอยู่เรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะเป็น16895เนี่ยนะครับก็มาก่อนหน้านี้มาล่างมาบ่อยๆนะครับ68ก็มาอยู่เรื่อยนะครับทีนี้ก็มา3ตัวเลยนะครับตัวโต๊ดนะ คำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไป นะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนใครจะสมัครสมาชิกรายปีนะครับรายเดือนก็กิ่งกลางกันเข้ามา 0982948755 ถ้าเบอร์แปลกๆเบอร์ ต่างประเทศแอดอาจจะไม่ได้รับเนาะแต่ถ้าเบอร์ ในประเทศอาจจะรับพูดคุยกันได้นะครับว่าสมัครสมาชิกเรียนรู้สูตรรายปีเป็นยังไงบ้าง นะครับเป็นกำลังใจให้สนับสนุนช่องนะครับเนาะ เพราะว่าแอด บางทีก็นำเฉพาะตัวเลขมานะครับบางทีก็ไม่ได้ บอกกล่าวเรื่องสูตรนะครับมีสูตรเยอะแยะมากมายนะครับเรียนรู้กัน สมาชิก VIP หลายท่านก็ปังๆกันนะงวดที่ผ่านมาเนาะ2ตัวล่างบ้าง3ตัวบนบ้างนะครับ บางท่านนำสูตรไปใช้อาจจะ ดูเปรียบเทียบกับที่แอด ลงให้ทาง YouTube บ้างนะครับสูตรที่นำไปใช้ก็ แล้วแต่ท่านบางคนก็จับสูตร ได้ก็โอเคนะครับ รวยๆปังๆกันไปนะครับยินดีด้วยทุกคน <coughs> ขออภัยนะครับ เพิ่งจะหายป่วยเนาะ เป็นกำลังใจให้กัน16 เมษายนนะ มาดู สูตรหลัก10หน่วยบนนะครับ10หน่วยบน1 2 3 4 5 6 6สูตรนะ6สูตร ก็จับคู่ชุดไว้6สูตรนะครับอันนี้บอกกล่าวกันจะมานำมาเทียบในสูตรนี้ให้ดูนะครับว่า10หน่วยบนตรงนี้มาจากไหนก็มาจากสูตรนี้นะ เดิน ก็เดิน สูตรนี้เดิน37งวดนะครับ30กว่างวดบางทีบางสูตรก็20กว่างวดนะ บางสูตรก็29งวดนะสองสูตรนี้29งวดนะ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับ หลักร้อยนะครับระยะยาวนะหลักร้อยระยะยาวแต่ว่าตัวเลขค่อนข้างเยอะเดี๋ยวจะใช้2สูตรเทียบนะครับ2สูตรเทียบ หลักร้อยนะครับวิธีการคำนวณตามนี้เลยนะ หลัก10นะ22งวด หลักหน่วยนะครับ ใช้2สูตรนะครับมาเทียบนะส่วนหลักร้อย สูตรนี้นะครับ4ตัวนะหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยสูตรละ4ตัวนะเดิน20 21 22งวดเหมือนกันนะ หลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับแต่อาจจะจับเฉพาะหลัก10จับคู่หลัก10ไว้นะ ใช้สูตรนี้ตัวเลขน้อยๆมาจับคู่ก่อน นะ4 4 16 16ชุด แต่ว่าแอดจะใช้ เลขวิ่ง มาตัดนะ สูตรเลขวิ่ง ก็จะ วงไว้ให้ตรงนี้นะ แต่เดี๋ยวเขาดูกันไปเรื่อยๆนะดูกันไปเรื่อยๆ1 2 3 4 5 6 12 13 4 5 16นะ16ชุดตรงๆเนี่ย2ตัวบนนะ2ตัวบน เดี๋ยวมาดูหลักร้อยกัน หลัก10หลักหน่วยชนกันตรงไหนนะ มาดู2สูตรเทียบแล้วกันนะ หลักร้อย เมื่อดูตัวชนแล้วจะชน014นะ014เห็นไหม014หลัก10ชน358 358นี่มี3มี5มี8นะหลักหน่วยมีชนอยู่ที่678นะครับ678นี่678เพราะฉะนั้น แอดจะ จับมาวางไว้ตรงนี้ จับมาวางตรงนี้ ตัวชน2สูตรนะเทียบชน ตรงๆสูตรตรงนะหลักร้อยชน014หลัก10ชน358หลักหน่วย678นะครับ678จับชุดตรงๆไว้ตรงนี้นะครับ 9 ชุด 9 ชุดตรงถ้าไม่คิดอะไรมากก็นำไปใช้งานนะครับไปหาลอตเตอรี่กันนะครับ ส่วนใครจะตามแอด ชุดตัดนะครับก็ดูตามที่วงไว้นะครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง มาดูกันเรื่อยๆเนาะ ก็มาจากตรงนี้นะครับหลัก10หลักหน่วยเทียบสูตรหลัก10หลักหน่วยนะ อันนี้สูตร10หน่วยบนนะ10หน่วยบนนะ6สูตรเมื่อสักครู่ที่เริ่มต้นคลิปบอกกล่าวกันถ้าจับชุด จะ ชนกันที่4ชุดนี้2002 4884 2882 5885นะครับ ทีนี้ถ้ามาเทียบกับสูตรตรงนะ เขาจะชนอยู่ที่58ชุดเดียวเลยนะ เพราะว่า48 20 28เนี่ยไม่มี ไม่มี นะครับชนอยู่ที่58ชุดเดียว เพราะฉะนั้น เราก็มาดูตรงนี้ <coughs> ก็วงไว้58เลยนะถ้าสูตรไม่พลาดก็จะประมาณนี้ทีนี้ถ้า3ตัวก็จับหลักร้อย3ตัวนี้มาวางเลยนะครับนี่ ก็วัดดวงกันไปเลยนะครับ16เมษายน65ตรงๆนะครับ VIP ให้เลยนะวัดดวง3ตัวตรงๆนะครับ058 158 458นะครับ ลองไปหาลอตเตอรี่ดูนะเผื่อ ทุกท่านมีโชคนะครับได้รางวัลที่1นะครับก็ไม่แน่นะดวงของเรา นะครับทีนี้ ตัวที่แอดชอบที่สุด ให้ดูที่ส่งให้ VIP ก่อนหน้านี้ส่งไปแล้วนะส่งไปก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่จะลงคลิป ชุดนี้นะครับกระดาษชุดนี้ส่งไป158นะครับ ถ้า มาตามที่เราวิเคราะห์ตามที่คำนวณนะครับ ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่นะ แต่จริงๆ3ชุดนี้ก็ไม่มากมายอะไรเนาะ4 5 8ถ้า1ไม่มาก็เป็น4 4ไม่มาเป็น0นะครับ งวดที่แล้วออก618นะ งวดนี้1กับ8ยังอยู่เปลี่ยนเป็น5ตัวเดียวนะโอ้โหหงายท้องเลยเนาะ ไม่แน่เนาะ แต่ถ้าใครคิดว่า หลักร้อยไม่1ไม่มานะครับหรือ4ไม่มาหรือ0ไม่มาก็จับ ตัวอื่นใส่ได้เลยนะตามใจชอบนะครับเล็งที่58ไว้นะครับ9ชุด10ชุดก็ได้นะ0ยัน9อ่ะ0 5 8 1 5 8 2 5 8 3 5 8 4 5 8 5 5 8 6 5 8 7 5 8 8 5 8แล้วก็9 5 8เลยนะ อันนี้ บอกกล่าวกันท่านที่นำไปใช้งานนะแต่ว่า ถ้าคัดตามสูตรแล้วเขาจะเด่นอยู่3ชุดนี้นะครับ แต่ถ้า ใช้สูตรเด่น นะ สูตรเด่นนะครับที่แอดยังไม่ได้ลงคลิปให้สูตรเด่นบนนะครับเด่นบนซึ่ง เข้าเยอะมาก3ตัวมา1ตัว2ตัวมา1ตัวอะไรเงี้ย เข้าเยอะมากเขาจะชนอยู่ที่158ตรงนี้ นะครับ ก็ บอกกล่าวกันประมาณนี้นะครับ ก็ลองนำไปใช้งานดูนะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ประมาณนี้แต่ถ้าเน้นจริงๆ158ลองไปหาลอตเตอรี่ดูนะครับวัดดวง ฝาก ติดตามทิดจันทร์ปันสุขปันโชคนะครับทางเพจนะ Facebook แล้วก็16895ตัวเลขพารวยในช่อง YouTube ของเรานะครับก็ไม่ได้สร้างรายได้อะไรนะครับแต่ว่าให้กันฟรีๆนะแต่ว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเรียนรู้สูตรนะครับก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ สมัครรายปีรายเดือนก็ว่ากันไปนะครับขอบคุณที่ มีน้ำใจทุกท่าน VIP ทุกคนนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ หวังเป็นอย่างยิ่ง จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนำไปใช้งานนะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ